ที่อาบน้ำ
เอ้ยโลโลโล โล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 
อะไรมันดังวะ เงียบ
พี่การพี่มีกรอบขาวๆเหมือนกันป่ะหรือผมต้อง
เอ้ยอันนี้ไม่ช็อตปะ
โอเค อย่างแรก เราจะใช้ไมค์ในเกมใช่ไหมต้อง
อ๋อ
setting ยังไง
ไม่อันนี้ไม่ช็อตปะ
เสียงในเกมใครไม่รู้ มันแตกอะ
คำถามคือต้องทำอะไรบ้างมันกดอะไร X คืออะไรอะตัว X ตัว C ตัว C
สามแต่สามคนเลยกูเพิ่ง
กดคลิกซ้าย
โหลดเกมมาเมื่อกี้
พี่ไม่ได้
รอ
ยินใครซ้ำเลยทั้งนั้นน่ะ
นิดนึงนะคลิกซ้ายต่อย
เออไม่ได้ยินเสียงเอ็กโคนะ
กด X
อะ
อะไรอะถือของไม่แล้วมันไม่มีชื่อคนเขาเรียกนะพี่มันไม่ชื่อเพื่อนมันไม่ขึ้นอะแล้วใครถือหมอนนี่คือใครอะ
เนี่ยพี่ <laughs> พี่ถือหมอนอยู่พี่ตัวสีอะไรอ่ะเห็นปะสีเขียวอ่ะ
อันนึงนะมันจับของได้ด้วยเหรอทำยังไงวะ กดคลิก
ว่าข้างล่างนี่ไง
คลิกขวาอ๋อโอเค
ซ้ายขวาพร้อมกัน
อ้าวงั้นกดค้างเหรอพี่
ใช่
ชึบโอเคคลิกขวาปล่อยขอ
ใช่
setting ความไวเมาส์สักครู่นะครับ
เออ
อันนี้คือเราอยู่ในเรือแล้วทำไมเรือเรามีน้ำอยู่ขังอยู่ด้วยวะเนี่ย
เออแล้ว
เรือดำน้ำไหม
อืม
ไม่มันก็ควรน้ำจะไม่ควรอยู่ข้างในเปล่าวะ
<laughs> โอเค ตอนหนึ่งนะคลิกขวาค้างแล้วยังไงอ่ะสับสวิตช์ลงแล้วมันสับยังไงเนี่ยผม
อ๋อปรับสวิตช์ลงก็คือเหมือนถอดลงสมอป่ะเพราะตอนนี้มันเป็น ที่อยู่
เอาง่ายๆก่อนกูไม่รู้ต้องทำอะไรยังไง โอเคตอนนี้คือเราทุกคนพร้อมแล้วคำถามต่อไปคือไอ้พวก UI มันดูยังไงอ่ะเลือดทางซ้ายใช่ป่ะแล้วมี Q กับ E เนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้
อืม
เฮ้ยใครเป็นไอ
น่าจะเป็นช่องเก็บของ
เป็นเนี่ยกัปตันเนี่ยมาขับเรือหน่อยดิ
อ่ะอ่ะนี่เหรอ
อ้ามีแต่ด้วย
โอ้ยเหี้ยบีบแต่ได้ด้วย
บีบแต่ทะเลทำไมวะเนี่ย
นั่นน่ะสิพี่
ไอ้เร่งเร่งนี่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวอย่างแรกขอไอ้นี่ก่อนเลยพี่ เออมันน่าจะมีชื่อเพื่อนบนหัวผมไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ
How to use a explore
ของพี่ หน้าตัวสีแดงปะ
อ่าใช่พี่กันสีแดงไอเอิร์ธสีน้ำเงินพี่ฟ้าสีเขียวใช่ไหม
อ่า
อ่ะพี่ฟ้าดูผมมีผมยักหน้าป่ะผมทำอย่างเงี้ย
อ่าตัวสีเทาสี
อ่าเออเออ
ยักษ์
ขาว
<laughs> โอเคโอเคผมสีขาวนะโอเคไอเอิร์ธสีน้ำเงินรับทราบยังไม่มีชื่อบนหัว จะบ้าโอเคทำยังไงต่อนะเอิร์ธ
ตรงนี้ไหมไอ้กราฟมันไอ้ -500 ลบเออน่าจะเป็นระดับความยากเท่าที่คิดนะ
ความลึกเหรอ อ๋อคือตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเราอยู่ตรง500
โอ้
เมตร
ใช่คือถ้าเราถอนสมอตอนเนี้ยเราก็จะ เหมือนไปเล่นด่าน 500
อ๋อนี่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  เราน่าจะต้องไปตรง
ด่านแบบ
3x ป่ะไอ้ x 3ป่ะ
อ่าพุ่นเนาะ
เออ
ใช่
แล้วยังไงต่อพี่เออไปหมุนเรดาร์น่าจะหมุนตามว่าอันนั่นคือหัวเรือ
ก็น่าจะหันไปทางซ้ายอ่ะใช่ป่าวะทางซ้ายปะ
กัปตันไปหมุนครับกัปตัน
โอเค แต่แป๊บนึงนะ
อ่าซ้ายซ้ายพี่ซ้ายของเอิร์ธซ้ายของเอิร์ธ
อ่า
ไปที่ W อ่ะไปที่ W
ลองหมุนสิอ่ะ หมุนเออได้ได้ได้หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก
เอาดูที่ W อ่า
W W W
อ่า อีกนิดนึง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 
ไปสักแปดก็ได้
อีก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 
สักหก
โอเคประมาณเนี้ยแหละตรงไปโลด
อ่าแล้วก็ตรงใช่ไหม
ใช่ตรงยาว
เฮ้ยมันหายไปแล้วไหนแล้วอ่ะ
ๆมันมีหลายจุดมากเลยพี่อันนั้นจุดใหม่พี่ก็คือพอเรดาร์มันหันเรือมันหันทับใช่ป่ะมันจุดมันเลยหายพี่
แต่ว่าเราต้อง อ้าว
ลองจอดปะล่ะ
เดี๋ยวทำไม ฮะ
ลองจอดปะล่ะถอนลองสมอ
ลองจอดแล้วออกไปดูป่ะล่ะ
ข้างหน้ามันเหมือนเป็นปลาวาฬ
อืม
เอาเลยเหรอ
นี่
เออ
นี่เป็นวาฬเป็นวาฬ
<laughs> จอดลองไปดู
อ๋อนี่ไง
เห็นปะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเห็นอะไรแปลกๆอะพี่คือเราอยู่ในเรือดำน้ำเออมึงเห็นอ่างน้ำไหมเพื่อน
นี่ไงที่ฟ้าว่าในอันนี้ที่เราเห็นใน
ใช่กูก็เห็น
เรดาร์เนี่ยคือปลาวาฬ AL1 เนี่ยคือปลาวาฬ
โทษนะครับใครก็ได้ช่วยผมด้วยครับผมอยู่ข้างในผมออกไม่ได้ม่านมันปิด
มันมีปุ่มไว้เปิดออกอยู่อ่ะ
ม่านมันปิด
มึงอาบน้ำอยู่ไงมึงอาบน้ำอยู่
ไม่อันนี้เหมือนเป็นเรดาร์แค่สแกนสิ่งมีชีวิตรอบรอบยานเราเฉยๆอะ
ปุ่มเหรอ
อ๋อ
เพราะอย่าง L1 เนี่ยพี่ฟ้าบอกว่าคือปลาวาฬใช่ป่ะอันนี้ ใช่ปลาวาฬ
อืม แต่ว่าเราจะต้องไปที่ไหนนะ
อืม
ไอ้กูออกไป
เอาคืออ่า
มันมีปุ่มออกอยู่โค้ด ลองหาดูดีๆแถวๆเนี้ย
มากเลย
ปึ๊บมันให้ต่อย
อ่ะ
ผมก็ต่อย
ขึ้นยากจัง เราต้องไป
ต่อย
police submarine หรือเปล่าคือเราก็ต้องหา target ที่มันเหมือนนี่ข้างล่างเนี่ย
อันนี้ไอ้ แป้นนี้คือคุมซ้ายขวาทิศทางใช่ไหมไอ้ที่เป็นเหมือน
อ่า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 
มอไซค์อ่ะเออ
โอเคอ่าแล้วกูก็อยู่ตรงแป้นนี้อ่าฮะ
แล้วก็จะมีคนหนึ่งดูเรดาร์ถ้าที่คิดนะ สามจุด
ไม่แล้วมันไปที่ไหนอ่ะคือตอนนั้นเราต้องหาจุดมุ่งหมายว่าเราต้องไปที่ไหน
นี่ไงมันจะมีฝั่งโน้นอีก
อ๋อนี่ไงเดินหน้าถอยหลังป่ะพี่ดูเรือเรือเร็วขึ้นไหม ฮัลโหลครับใครอยู่ข้างหน้าดูให้ผมหน่อย
<laughs> มันดูไม่รู้เรื่อง
ไอ้ตรง ทิศทางอ่ะทิศทางอะพี่
ไม่เห็น
คือผมแค่อยากรู้ว่าตอนนี้เรือมันเดินหน้าหรือถอยหลังอยู่
ไม่เห็นอะไรเลย
มันไม่ได้บอกอะไรเลยอ่ะ
ไม่ไอ้แป้นไอ้หนึ่งสีเขียวพี่กันใช่ไหม
<laughs> ใช่ไม่ให้สีเขียวสีฟ้า
อีเอง
เชื่อ อันเนี้ย
ไม่เห็นอะไรเลย
เป็นเรดาร์เดี๋ยวให้พี่กันดูเรดาร์พี่นำทางส่วนพี่ฟ้าดูไอ้ตรงจอนี้จอเหลืองเอิร์ธคุมเหมือนไอ้ของมึงอะเอิร์ธมันแค่เอาไว้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาของกูมันเอาไว้เดินหน้าถอยหลัง
อ่าได้
ประมาณนั้นพี่กันไปประจำตำแหน่งตรงแป้นพี่ตรงเรดาร์ทางซ้ายอะพี่ไอ้เครื่องซ้ายอะ
ไม่เครื่องซ้ายมันเอาแค่ไปดูสิ่งมีชีวิตรอบรอบรอบยานเฉยๆอะ
พี่กันหายไปไหน
มันไม่ได้มี
ไม่
แล้วเรา
ประโยชน์อะไรเลยอะ
เออนี่ป่ะ
อ่าฮะ งั้นหาสิ่งมีชีวิตเออลองหันไปรอบๆดูให้มันในสีส้มๆขึ้นให้พี่กันเขาหา หัวไปเรื่อยๆเห็นอะไรไหมพี่
ไม่มีแถวนี้รอบตัวเราไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลย
แล้วเราจะรู้ได้ไงต้องไปที่ไหนวะเนี่ย
น่ะเขาถามว่าเราต้องไปที่ไหนไง
เอางี้ ผมกดเดินหน้าแต่ก่อนหลัง
ระวัง
ปึ๊บ
เดส
เอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวก่อนนะ
เดินหน้าแต่ อะไรขึ้นพี่
หาก่อนมันขึ้นโซนอ้าว no sonar target แล้ว
โอเค เอาสุดแล้วปรับสุด
หรือต้องหันหัวให้ตรงโซน่าวะ
อ่ะ ตอนนี้ได้ละ
เออนี่
ที่เราจะไปอ้าวไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้ว
เฮ้ยตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆตรงไปแต่มันจะมีที่จอดได้แล้วตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อย
อันที่หก มันคืออะไรอ๋อมันคือแค่ฝูงปลาอะไรวะ มันเป็นแค่ฝูงปลาเองเราไม่เอา
หยุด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 
เราไม่นับ
หยุดหยุดหยุดโค้ด
หยุดหยุด หยุดหยุดหยุดนี่น่าจะเป็นสถานที่ที่จอดได้นะ
หยุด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 
ไหนลอง
หยุดแล้วผมหยุดแล้ว
ไม่ได้จอดได้
มันคืออะไรอ่ะ
นี่ไง drop มาแล้ว มันเป็นที่ drop ที่ drop ที่ drop
จอดแล้ว
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มีตัวอะไรบ้างนะ
เดี๋ยวนะ
มีเวลา8 นาที
อะไรอ่ะทำไมไม่นับถอยหลังอ่ะ
อ๋อมีเวลาจำกัดด้วยเหรอกัปตันยังไงต่อ
นี่ โซนนี้มีแต่ปลานะไม่น่ามีสิ่งมีชีวิตที่แบบว่า
เราออกทางไหนอ่ะ
ข้างล่างอ่ะข้างล่างข้างล่าง
น่าพิศวง
เราต้องออกทางไหนอ่ะ
มันออกทางไหนอะ
ทางนี้หรือเปล่าทางนี้หรือเปล่า
กัปตันเลือกกูยังไม่รู้ทางออกนี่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  เดี๋ยวพี่กันสีแดงพี่ฟ้าสีเขียวเออสีน้ำเงินโอเครับทราบ
ใครไม่รู้แหละสักอย่างแหละ
ไปออก
อันนี้อะไรอันนี้กล่องอะไรพี่
ไป
เออเรามีหน้าที่ต้องเก็บกู้
โอ้ย
<laughs> เก็บกู้ซากศพนะ
อ๋อกล่องฮิวกล่องฮิว เออพี่ขอจับเป็นคู่ได้ป่ะผมขอเอาไปไงเออกูเลือกก่อนเลย
ตรงนี้มัน <laughs> แย่มาก
โคตรมืดเลย
เอาไปไปไป
มันมืดมากเลยอะ
เออพี่ตามไปตามเออไปพี่ว่ายตามไปเออนำผมอยู่ตรงกลางพี่กันหลังตาย
มันไปซากเรือปะ
เหมือนมันมีทุ่นระเบิดนะไอ้ทุ่นนี้น่าจะเป็นระเบิดป่ะ
ไปเลย ไม่ quest ให้ทำอะไรยังไม่รู้เลยเพื่อน
เก็บซากศพหรือแบบเก็บกู้ซากศพหรือ
ไม่รู้เหรอ
เก็บ
อะไรพวกนั้น
ลงไปข้างล่างเห็นประตูแล้วประตูแล้ว
แต่ระวังทุ่นระเบิดอ่ะคิดว่า
ประตูอยู่ขวาข้างหน้าขอย้ำประตูอยู่ขวาข้าง หน้า
Gonna need a bigger boat.
ขอให้เกียรติกับตันลงก่อน
ไป
ไปแล้ว
นี่น่าจะเข้าไปอันนี้ปะ
เฮียคน
ดี
โอ
เฮ้ย
มืด้จัดเลย
เจอตัวเจอตัว
เอ้ยตกใจ ตกใจ
โอ๊ย
โอ้ยเพื่อนไอ้เลือดซิปเลยพี่มึงโดนอะไรมาเพื่อนโดนอะไรมา
โดนกัดไง
ตกใจ
โดนมันกัดไง
ไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยพี่
เกือบตาย
เดี๋ยวนะแล้วมันคือตัวอะไรอ่ะปลาหมึกเหรอ
มีทางอื่นลงไป อุ้ยชิกดผิดเดี๋ยวต้องขึ้น
ปลาหมึกปลาหมึกแหละปลาหมึกยักษ์
แน่ใจว่าปลาหมึกนะพี่
เห็นแต่ควัน
ก็มันพ่นหมึกอยู่อ่ะ
ไอ้นี่นู่นข้างพี่ข้างหลังมีมานี่มีออกมานี่ ไปรู้อื่นก็ได้
ไปทางไหมทางไหมไอ้เหี้ยกูจะ
มันพ่นหมึก
ทางไหนอ่ะ
ตกใจหมดเลย
มึงเลือกกูให้มึงเลือกข้างบนข้างล่างเพื่อนข้างบนเถอะข้างบนมีสว่าง
ข้างบนดีกว่าข้าง
ไปเลย
กว่าข้างล่างมืดข้างล่างมืด
บนดีกว่าข้างบนดีกว่า
ใครใครจะไปก็ไปก่อน
มา เฮ้ย
โอเคสะดวก
เลือดเหลือ 20
โอเ
สะดวก
แล้วเนี่ย
ค
ระวังระเบิดนะ
ระวังระเบิด
ระเบิดข้างในยังมีอีกเหรอ
ไอ้นี่คืออะไรตรงอ๋อนี่ท่อน้ำ
นี่ไง หุ่นลอยอยู่นะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแยกกันใจเย็นอย่าเพิ่งแยกกันเดี๋ยว อ๋อเห็นทุ่นแล้วโอเคผมมาตรงไหนเออมันมีไฟฉายอะไรไหมเนี่ย
ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ยมันโยนสูตรอะไรเข้าไปเนี่ย
ตอนนั้นยังไม่มีตังค์ไปซื้อนะ
เออว่ะเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่ง
อันนี้ไงนี่ถ้าเจอมันจะเป็นรูปหัวกะโหลกคนอย่างเงี้ยหัวมนุษย์อ่ะ
ตามพี่กันเลยดีกว่า
ไหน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 หาพี่กันกัน
มันไม่มีไฟ
นี่ห้องนี้ห้องนี้
ฉายว่ายไปซ้าย
ห้องซ้ายห้องซ้าย
ช่องซ้ายช่องซ้าย โอเคครับตอนนี้เหลือ 5 นาที
เนี่ยมันจะเป็นหัวคนอย่างเงี้ย ให้เราต้องเก็บอ่ะ
นี่เหรอ
อ่านี่เหรอโอ้อะไรอ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อ
พี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้าไปนี่ฟ้านี่ฟ้าผมไปแล้วพี่ถือไปเลย
มันคืออะไรอ๋อ
พูดถึงนะมันถือได้แค่ทีละอันเหรอวะเนี่ย
แล้วนี่คืออะไร
คนละถุงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่เราต้องนี่นะ concern
เคลียร์เคลียร์
อ๋อ
เรื่อง
เคลียร์
นี่ไง
ออกซิเจนนะ
เคลียร์
มันถือแล้วกด X ได้มันจะเข้าไป
กด X เก็บในกล่องใช่ไหม
ในกระเป๋าแล้ว
อ๋
มันมีแค่ช่องเดียวเห
อืม
อ
รอ
ในช่องเดียว
เออถุงเดียวก็โอเคพี่ถุงเดียวก็โอเคไป
หลังเราได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย 5 บาทแล้วปะ
5 นาที เอามันขึ้นตังค์ด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่ามันมีป้ายเงินแต่อยู่อะแต่ไม่รู้ว่ากี่บาท
ไม่รู้
ก็เอาอันนี้คือเก็บไปแล้วใช่ไหมพี่มันไม่ต้องถือแล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่
นั่นเออเว้ยเหมือนเครื่องเจ็ดอยู่ข้างหน้า
ต้องหาให้มากที่สุดมั้งภายในเวลาที่กำหนดอ่ะ
เฮ้ยมีประตูอยู่ซ้ายเขียวๆไหมเห็นประตูไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรปะ
อันนี้ถือได้แล้วก็กด X ใช่ไหมพี่
เสียงติดติด
X ชึบโอเคใส่มาแล้ว
ใช่ซื้อ
แล้วจะใช้ของยังไงพี่กด X drop อ๋อโอเค
น่าจะแค่เก็บไปเฉยมั้ง
แล้ว C คืออะไรอ่ะ
ข้างหน้ามีอะไรไอ้ที่ลอยลอยอยู่นั่นอะไรอ่ะ
สีน่าซ่อมยางนะ
อ๋อเนี่ยที่กูเก็บนะที่กูเก็บมันเหมือนถังออกซิเจนอะไรสักอย่างอ่ะกูเก็บมาแล้วอันหนึ่ง
เฮ้ยมันเก็บไว้ที่ละอันอ่ะใครได้เก็บหน่อย
อุ้ยอ้าวที่ไปมาคน
มามาอย่าผมเก็บนี้ให้
เก็บไปแล้วอันหนึ่งพี่ผมเก็บไปแล้วอันหนึ่ง
น่าจะเก็บได้แค่คนละสองชิ้นป่ะตอนเนี้ย
เก็บเสร็จเอา
อ๋อมันถังใช้ว่าพี่ถังมันจะหมดเลยนี่พี่เห็นออกซิเจนแล้วป่ะ O2 ข้างบนอ่ะ
อ๋อ ออกซิเจน
แล้วมันใช้ยังไงอ่ะ
กด C ป่ะ
คำถามคือใช้ยังไง
เออจะหมดแล้วนะเนี่ย
กด C กด C เฮ้ยตัวมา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 ไป
กด C
เฮ้ยซ้ายซ้าย
ไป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 
อะไรเหรอ
ไปไปไป
เอ้ยเฮ้ยน่ารักจังเลยตัวกระตุ้ยเดียวพี่ต่อยมันอย่าไปกลัว
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
นี่แน่ต่อยแม่ง
เดี๋ยวมาสู้ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย
แล้วไปทางไหนต่อเนี่ย
แต่ตอนนี้ออกซิเจนเราจะหมดแล้วนะ
ใช่ออกซิเจนจะหมด
พี่มันแดกมือผมพี่มันแดกมือผมใครก็ได้ช่วยกูด้วย
ไม่คำถามคือมันใช้ของยังไงวะเพิ่มออกซิเจนอ่ะออกก่อนไหมออกซิเจนจะหมดแล้วอ่ะ
มาแล้ว ไปแล้ว เออ
คือตอนนี้ออกซิเจนจะหมดแหละ
กลับมาที่ยาน
โอ้ เหลือหนึ่ง
กลับมาที่ยาน
เฮ้ยทันวะ
กลับไอ้เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เฮ้ยในนี้มารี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 
เหลือหนึ่ง
โอเค ลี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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
อื อโอ้พระเจ้า
โอเคงั้นเดี๋ยว
อ่า
drop ของที่นี่ไปเก็บเพิ่มไหม drop ไปที่นี่แล้วเก็บเพิ่มน่าได้อยู่มั้ง ทันไหม
เออเติมเลือดหน่อย
3 นาที
ไม่แล้วถังออกซิเจนผมอยากพกไปด้วยพี่เผื่อได้ใช้
ไม่น่าได้ใช้ป่ะพี่ลองเก็บแล้วมันใช้ไม่ได้ป่ะ
มันใช้ยังไง มันคือถังออกซิเจนชัดๆเลยพี่ กด C เหรอ
เอาไปใช้ที่อื่นหรือเปล่า
ปึ๊บ
นี่เออไปแล้ว
ไปไปไปเดี๋ยวค่อยหาวิธีต่อไป เราเหลืออีก2 นาทีอ่ะ
น่าได้สักรอบหนึ่งมั้ง
อืม
หมดแล้ว
ตามเวลาครับเชฟ
เอ๊ะมันต้องถังมันต้องแต่เวลาจะหมดแล้วนะพี่
ไม่ละอันนี้คืออะไรอ่ะมีใครได้ลองอะไรไปปะ
ใช่ผมอยากรู้อ่ะผมอยากคือมันเหมือนโดนดูดอ่ะ ลองไหม
อ่ะเอางี้เอางี้เอา
ลองดูดิ
หรือมันต้องเอา
งี้อ่ะทุกคนซูมหัวพร้อมกันเอ้ยเวลาจะหมดแล้ว
อะไร
มันนับแล้วอะ
สองนาที
กลับยานดีกว่าพี่กลับผมว่ากลับดีกว่าไหมไม่น่าจะเหลือเวลานะ
ไม่ได้อยู่ได้อยู่มันแค่เตือนเฉยๆ
ผมอยากลองไอ้ รูส้วมอ่ะ
ลองมาล่ะ
โอเคอ่ะมาเอานะพร้อมกันป่ะเอาหัวมุดพร้อมกัน หนึ่ง
หนึ่ง
สองฮึบ
สอง
ไปไหนวะล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวจะกลับมาทันเหรอ
โอ้ยเชิด ทุกคน
จะกลับมาทันเหรอ ถ้าเราไปจะกลับมาทันเหรอ
อยากรู้เราก็ต้อง
เฮ้ยไฟมันน่าจะปล่อยคนคนเดียว
ยังไงอ่ะ
ไม่แล้วคนอื่นอยู่ไหน
มันดูดแล้วท่อ
เนี่ย
teleport
อ๋อ
อ๋อมันเป็น
ออกอ๋อ
มันดู มาทีละคนเหรอ
portal เอาไว้เหมือนกับไปทางงัดบ้านเนี้ย
อ๋อท่อพาออกไป
เพื่อน ปลาดาวเห็นไหมนะข้างหน้านู่น
เห็นแล้วไปเถอะไป
กลับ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 
ไปดิปลาดาว
พี่ฟ้าอยู่ไหนพี่ฟ้า
ไปพี่ฟ้า
พี่ฟ้าไม่ออกมา
อยู่ไหนพี่ฟ้า พี่ฟ้า ปลาดาวมาพี่ฟ้า
ไปดิไป
พี่กูขอโทษพี่ออกไปมาพี่ฟ้า พี่ฟ้าหายไปไหนก็ไม่รู้
พี่ฟ้าไม่ได้ลงท่อมาเราดิ
ไอ้ปลาดาวอ่ะ พี่ฟ้า
เรา กำลังมา ปะดาวมันไป
เร็วเร็วพี่ฟ้าเร็วปลาดาวพี่เห็นปลาดาวไหมพี่ตัวเบลอเลยเร็วเร็วเร็ว
ไหนไหนอ่ะ
ขวาขวาหันขวาไปดูพี่
ปิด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 
ไอ้ปลาออกมาจากที่นี่เร็วออก
เร็วเร็วเร็ว
เก็บของได้เก็บของได้อย่าลืมเก็บของ
เวลาจะหมดแล้ว เสียงมา
หันหน้าหันหน้า
อันนี้คือเราต้องแค่ขับหนีปะต้องขับหนีปะ
ชิดเรือแล้วเพื่อนออก หนีดิพี่เดี๋ยวกูจัดให้เพื่อนเต็มสูบปึ๊บเฮ้ยทำไมขับไม่ได้
ขับหนีขับหนี อ๋อต้องเอาสมองขึ้น
สมอไหนสมอเร็ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเค
โอเคโอเคโอเค
ปึ๊บขับเคลื่อนแต่กำลัง
เออ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ตังค์สักบาทเหมือนว่าว่ายน้ำเล่น
อ๋อ
เฮ้ยเราต้องกดขายของด้วยปะ
เราไม่เอาเข้ายาน
อะไรนะ เราเอาของเข้าร้านเหรอ
เราไม่ได้เอาเข้ายานเรา
ไม่พี่เอาเข้ามาแล้วนี่พี่เข้ามาสองชิ้น
ยังไงมีอันนึง
หรือว่าไม่ได้กดขายเหรอ
แต่คำถามคือขายที่ไหนไงอยากรู้อ่ะ อ๋อนี่ขายช่องนี้ปะ วะ
ช่องเซลล์เหรอแล้วใส่ไงต่อนะเหมือนเป็นตู้กดของมากกว่าช่องใส่นะพี่อันเนี้ย นี่เหรอไอ้ตู้นี้
อ่า
เนี่ย
นั่งนี่ป่ะนั่งอ๋อนี่มันต้องเอาไปปั่นก่อนนะเนี่ยนี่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 
ปั่นใสอะพี่
อันไหนพี่ฟ้า
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยโค้ด
อ๋อ
ฮะ
ไอ้ตรงถอดที่พอเราถอนพอเราลงสมอไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยมัน
เอาไปก่อน
อ๋อมันจะเปิดเหรอ
จะเปิดมา แล้วมันจะเป็นเหมือนใบพัดสัก something อ่ะคือก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร
แล้วสมอมาลงได้เลยป่ะหรือเราต้องไปจอดตรงจุดก่อน
แล้วคิดว่ามันอาจจะต้องถอนสมอแล้วลงสมอแล้วเหมือนมันจะเชื่อมกับไอ้เครื่องเนี้ยเครื่องตังเราอ่ะเห็นปะ
สับลงไม่ได้วะกูสับลงไม่ได้น่าจะใช่นะ
ไม่ เห็นปะเหมือนถ้าสายปุ๊บเหมือนมันแล้วมันแบบมีสายเชื่อมกับตังเราอะ
อ๋อเออว่ะ
น่าจะใช่
นี่น่าจะตังเรา
อาจจะต้อง
คำถามคือเพื่อน สมอสับลงไง
ไม่มันต้องไปถึงจุดก่อนเว้ย
ไปถึงจุดก่อนมั้ง โอเคงั้นนั่งขับหาจุดเลยก็ได้
แล้วไงต่อพี่อ่ะ
ขับหาจุดเลยครับหาจุด
ขับหาจุดบนเรือทุกคนประจำตำแหน่งพี่ฟ้าประจำหน้าเครื่อง
ทางขวาคือตัวอะไรอ่ะ J7
อันนี้เราอยู่ทิศเอ
อ่า
เฮ้ยทางซ้ายซ้ายซ้ายนิดนึงหันซ้ายนิดนึง
นี้คือ ขยะ
พอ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 
แต่ได้
ตรงตรง
โอเค
ตังค์นะอันเนี้ยบวกนะได้บวก
J7 เหรอพี่วะ
เก็บขยะมาขายอ่ะเอออันเนี้ย
ไม่แต่เราใกล้จะถึงที่จุดที่เราต้องจอดเก็บแล้วแหละข้างหน้านี้อีกนิดหน่อย
ไหนผมหยุดเครื่องบอกกันทีเอาผมมันเหมือนเป็นเรดาร์มากกว่าแล้วก็เป็น
เอ๊ะ
speed ด้วย
ไม่เหมือนเรดาร์มันเป็นเหมือนมันเสียงว่า
โอเคอยู่ได้
มันเขียนว่าน้อย
ทางรอบรอบเรือเรามี
ปึ๊บ สับสวิตช์ก่อน
C0 เอ้ย08 A A0 แล้วก็ J7 นะมีตัวไหนที่ทำเงินได้บ้าง
นี่ไงตัวนี้แหละตัว
มันคืออะไรพี่ฟ้า
น่าจะเป็นพวกปลารอบๆยานเราอะ
นี้แหละขยะเก็บขยะมาขาย
เก็บขยะ
สิ่งที่สแกน
เพราะมันเป็น
ไหน
นะ
บวกเนี่ยบวกตังค์เนี่ยเห็นไหม
ดูนะ
ได้นะไปเก็บใกล้ๆก่อนก็ได้มั้ง
อ๋อมันกระดิกตลอดเลยเหรองั้นเอาอันไหนก่อนพี่มันมีเลขบอกไป ลงได้เลยเหรอกับตันซับ
อู้อุ้ยตกลง หลอน
มาถึงแล้วเอ้ยมี
ไม่ได้ เมื่อกี้เหมือนมันเลยปะ
ระวังนะมี J7 อยู่ข้างๆนะ J7 คือตัวอะไรอะ
อันนี้มัน
J7 คือขยะ
ขยะเอาได้
อ้าวอันนี้อะไรนะ
อะไรทำไมจู่ๆเมื่อกี้มันเขียวอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมกลายเป็น08แล้วเนี่ย
มันคือตัวอะไรพี่ฟ้าพี่เป็นแผนกไอ้นี่ดูราคา
ดูชนิด
อันนี้คืออะไรอ่ะ reference
อ๋อเรา ต้องขยับหน้าอีกหน่อยนึง
อ๋อคือ
อะไร
กลายไปเปลี่ยนข้างบนซะละ
คือให้เดินหน้านิดนึงใช่ไหมเพื่อนกูจะได้เดินหน้า
นิดนึงใช่นิดนึงนิดนึง
ชึบ พอแล้วบอก
เฮ้ยถอยหลังถอยหลังถอยหลังผิดทางผิดทาง
ผมไม่มีถอยหลังพี่มีแต่เดินหน้าต้องให้เอิร์ธมันหมุน
เอาได้เดี๋ยวหมุนให้
ว่าไอ้ข้างหลังไอ้ฝั่งที่มันไม่มีสแกนเรดาร์คือเป็นตูดเหรอ
อ๋อ
ไงพี่ถ้าให้เดินหน้าบอกมันจะได้ ขับเคลื่อน
ของที่ขายมันสุ่มมานี่หว่า
อ่ะ
ไปเลยไปกันให้ผมเดินหน้าไหม
เดี๋ยวดูก่อนนะเดิน
ได้เลยได้เลยได้เลย อ๋อ
เอ้ยตำรวจครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตำรวจ
ไอ้ 08นี่คือตำรวจแล้วเนี่ย
ตำรวจ หนีหนีหนี
อะไร
นี่ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
หนีเหรอหนีเหรอเอาไปหนี
มันหายไปแล้วอ่ะ
เดินหน้าเต็มกำลังเดินหน้าแล้วเดินหน้าแล้ว
ในเรดาร์มันหายไปแล้วอ่ะ
อ๋อนี่เราทำงานถูกกฎหมายแล้วเนี่ย
ใช่นะตอนนี้เรามีดาวขึ้นเป็น2ดาวแทนแล้ว
ยังไงไปกันได้ยังพี่
อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีก อ๋อ พอโอเคน่าจอดสมอแล้วนะ
อ่า
เรามาเก็บกันดีกว่า
ไป เริ่มอ่ะ
มันหน้าตาเป็นยังไงอะกลมๆอย่างนี้เหรอ
ไป
ใช่มันเป็นกลมๆในแบบเป็นลูกสมอเลย
เนี่ย
มี 8นาที
ไอ้ตรงเนี้ยนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเปิดเนี่ย
อ๋อเครื่องป่นบ้านเนี้ย
งั้นคือต้องเอาเข้ายานมาแล้วมาย่อยทิ้งอ่ะ
เอ้ยจะไป
โอ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอา มาได้เอาของเข้าไปเฉยๆไม่ลดไม่ลดเลยไม่ลด
เหลือเลือดพี่เหลือเลือดอะไรเหลือเลือดเท่าไหร่พี่เหลือเลือดเท่าไหร่ อ๋อไม่รู้อ่ะออกไปแล้วทำเวลาเลย
ตกใจ อยู่ๆฟันเฉย
ใช่
หาเรื่องมือครับ
ที่เดิมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยแต่มันคล้ายๆที่เดิมเลยว่ะ
นะคะเดิมเลย
ไปจำสีไว้พี่กันสีแดงผมสีขาวเออสีน้ำเงินพี่ฟ้าสีเขียวรับทราบ
เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
มาลงล่างเหรอ
อยากได้ โอ้แตกดิ
หรือว่านี่ก่อนนี่เปล่า
ได้
เอาที่มันมีแสงเอาพี่เอาที่มันมีแสง
ทางเดิม
เฮ้ยเอาตกไอ้เหี้ยตัว
เฮ้ย
ตัวสักอย่างตัวสักอย่าง
กลัวมากตัวเหี้ยเนี่ย
ตัวสักอย่างหนึ่ง มันคือตัวอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไม่รู้คือตัวอะไร
มันออกไม่ได้พี่ มันออกไม่ได้มันออกมาไม่ได้ไม่ได้ก็เฮียแล้ว
ออกไม่ได้
เป็นหนอนเห
เราไม่ได้
ก็เหี้ยแล้ว
รอน่ะ
เพื่อนหาที่ไป
อุ้ยน่ากลัว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
ล่อมันชนระเบิดได้ปะ
ยไปไหนกันหมดโอ้ยพี่หนีกันหมดเลยโอ้ยลังท้ายลัง
อุ้ย
อยู่ทำไมล่ะครับ
ท้ายลังท้ายไปแล้ว
อยู่ทำไมครับ
ใครจะอยู่ครับ
โอ้ยวงแตกเดี๋ยวหาก่อน
เฮ้ยมีคนล่อแล้วมีคนล่อแล้ว
เอาเยอะอยู่อะไร เออไปด้วยแล้วพี่จังหวะนี้แหละอย่าให้มันเสียเที่ยวพี่ลงไปหาของไปเร็วไปเร็วเข้าไปเข้าไปมันลอยเข้าไป
ไปเข้าไปเข้าไปเปิดทางกันแล้ว
ทำดีเพื่อนทำดีทำดีทำดี
มืดเลยวะ
ทิ้งเลยเหรอ
หาของพี่เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันกลับมา
ลองระเบิดกลางห้องนะ
มีระเบิดมีระเบิดหาของเลยพี่ฟ้า mission นี้คืออะไรพี่หาอะไรก็ได้เหรอ
อะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่เก็บของได้ เอาไปขายที่ยาน
โอเคอย่าว่าเยอะนะพี่
โหไม่อยากไปเลยว่ะ
แล้วถังออกซิเจนมันใช้ยังไงอ่ะอ๋อมันใช้อย่างนี้อ๋อผมลงมาข้างล่างพี่
<laughs> เออยังโดนไล่อยู่ไล่อยู่เลย
ข้างล่างเคลียร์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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อย่าลืมจำทางออกไว้นะ
เคลียร์ เคลียร์ เอาชิบหายแล้วทางออกก่อน
แคมว่ะ ตรงทางออก
พี่ไม่มีคนตามผมมาผมกลับไม่ถูกอ่ะ
นี่มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเชิด
เฮ้ยเดี๋ยว
มีหน้าสัตว์
ตกใจหมด <laughs> นึกว่ามันตายไปแล้ว
พี่ผมอยู่พี่การผมอยู่ในท่อ
ใครโดนกิน
นี่ไงอยู่ดี
โอ้ยตกใจ
อยู่ใกล้ๆกัน
พี่มันมีห้องนึงมีหน้าสัตว์ประหลาดด้วยพี่ออกเถอะ
โค้ดไอ้นั่นเก็บได้ไอ้นั่นเก็บได้เก็บได้เนี่ย
อะไรซากเหรออะไรคืออะไร เลื่อนเหลือ 70 เลื่อนเหลือ
ตอนนี้เก็บได้เนี่ย
เฮ้ยชิบหายโดนขัง
70เลื่อนเหลือ 70เปิดพี่เปิดพี่การออกมา
เฮ้ย อะไร
พี่เราต้องรีบไปแล้วพี่ออกขึ้นข้างบนใช่ไหมขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
เปิดประตู ไม่มีของเก็บของกันหรือยังอ่ะ
ไหนของอยู่ตรงไหนพี่ไม่เห็นอะไรเก็บได้เลย
อยู่ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลยเออ
ไม่เจอกันเลยเหรอ
มันไม่มีอะไรที่แบบเป็นรูปมือเก็บได้เลยพี่จริงๆ ออกซิเจนก็เหลือน้อยเต็มที
ห้องนี้ไม่มีห้องนี้ไม่มี
มันก็ออกเพราะผมไปเกือบทุกห้องแล้วพี่ไปขึ้น
อ๋อมันคือบั๊กเว้ย
มันก็หายไปแล้วเพื่อนตอนเนี้ย
ไม่เสียงมันน่ากลัวจังวะ
ว้าวข้างล่างข้างล่าง
เออมันมีเสียงอยู่อ่ะ
<laughs>
ได้ของมาแค่ชิ้นเดียวเองอ่ะ
นั่นไงนั่นไง นั่นไงไอ้อ้วนนะ
มันยังไม่ได้อะไรเลยยังไม่ได้เลยไม่ได้แดก
เฮ้ยเรายังไปได้ต่อเพราะว่ามันเหลือตั้ง4 นาที เดี๋ยวจะกลับมารีออกซิเจนเฉย
อ้วน ไม่ได้แดกหรอก
ไม่แต่ มันจะตามมาเรื่อยๆแบบเหมือนไอ้ตัวที่ตามกูแม่งตามกูเข้ายานเลยสัส
ๆน่าต้องจูกว่ะ
อันนี้คือของที่ได้มาใช่ไหมเนี่ยเอาไปย่อยที่เราเปิดประตู
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
แถวๆข้างนอกก็น่าจะมีของหรือเปล่า
มันเปิดประตูยังไง
นี่มีขยะข้างนอกอยู่เก็บได้ เอ้าปิดไปแล้วเขาเอ้า <laughs> อีฟ้า
เดี๋ยวผมเปิดประตูให้
เอ้า
เปิด
เปิด
เอ้า
ให้หน่อยเปิดให้หน่อย
เลย
อ๋อเปิดได้เปิดได้
เปิดให้เปิดให้เปิดให้
เปิดได้แล้วนึกว่าจะทิ้งกันแล้ว อันนี้ขยะ
อ๋อไอ้หลอดเขียวๆนี่ป่ะหาอะไรมาย่อยอีกเร็ว หาอะไรมาย่อยอีกเห็นกราฟแล้วเห็นกราฟแล้ว
อ๋อหน้าต้องเปิดเข้าไปย่อยป่ะโค้ดเปิดมาเก็บขยะข้างนอกกันเดี๋ยวพี่เก็บ
เปิดไง
หาข้างนอกให้
โอเคได้เลยผมจะรออยู่ข้างในโชคดีทุกคน
โอ๊ยทำไมมันน่ากลัวแปลกๆมันแบบมันมีเสียงตุ๊บตุ๊บ
มันมีเสียงให้พึงกระสง
เสียงบุ๋งบุ๋งอ่ะ มันมีเสียงบุ๋งบุ๋งอ่ะ ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะกลัว
เฮ้ยฟ้า ถอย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 
มาประตูเปิดไอ้คอสเปิดประตู
เฮ้ยไม่ตามมันไม่ตามมันไม่ตาม
จัดให้เพื่อนแป๊บนึงเปิดประตู
เออเดี๋ยว
น่าได้สักชิ้นหนึ่งมั่ง
ขยะมันย่อยบ่ได้อะพี่เครื่องมันไม่กินอ่ะ
ต้องปิดประตูข้างนอกโค้ด
คือไม่
ทางตัน
ชอบหนอนอะขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หนอนได้ไหม
หนอนมาหนอนมา
เฮ้ยตัวเชี่ยแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ฟ้าโดนพี่ฟ้าโดน
อ๋อไอ้คนที่เจอผมเจอเนี่ยเสียงเนี้ย
ที่เหรอน่าทานอยู่มั้ง ขออีกสักหนึ่งชิ้นมา ได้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  อ๋อเจ๊ต้องต่อย
ได้ถ้าคุณอยากจะทำกู
เปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อย
ไม่หน่อย
ได้
เฮ้ยแต่มันมีคนอยู่ข้างนอกนะอย่าเพิ่ง
พี่ฟ้าเปิด เปิด
ชิบหายเข้า
พี่ฟ้าเปิดเปิดพี่เปิดเปิดเอาเข้าเครื่อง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 เอาเข้ามาในเครื่องเอามาเข้ามาในเครื่องเปิดมัน
เปิดให้เดี๋ยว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 เปิดให้
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาอันนั้นไปเอิร์ธไม่เอา
ตายเปิดดีกว่าวะเราออกมาเราออกมาเราออกมา
พี่
เราออกมาเราออกมาก่อน
ตลกมาก
เฮ้ยมันตายแล้วมันตายหรือยังอ่ะยังไม่ตายยังไม่ตาย
มันไม่ตาย
ผ่านแล้วจิ๊บผ่านแล้ว
มันเหมือนมันทำไม่ได้
พี่ฟ้าไป
อะไรอะไร น่ากลัวมากปิดประตูแล้ว
ดูเหมือนเราจะแตกได้ดิ
เร็วเร็วปิดประตูปิดประตู ไอ้ตัวเหี้ยนี่มันน่ากลัวจังวะ
มือเล
เรียบร้อยีแตก
ย
พี่กันแตก
ว่ามัน
เฮ้ยเราได้ตังค์มา130
Body part เนี่ยก็
โอ้ย
ไม่ไอ้นี่ไงไอ้
ผมเพิ่มเป็น4ดาวน่ะ
โดนดาวอีกแล้ว ไม่เนียนแล้ว
น่าจะเป็นไอ้ที่เราเอายัดไปตอนแรกอะได้ตังค์เพิ่ม